สวัสดีค่ะ มาแล้วนะคะกับรายการ Happy Hall พาไป วันนี้ไม่ต้องตกใจค่ะว่าตูนวรัตน์หายไปไหนนะคะ เพราะว่าวันนี้ค่ะ แอมธนากรสุจกุลนะคะ มารายงานตัวพาผู้ชมค่ะมาเที่ยวกับสถานที่ท่องเที่ยวที่อยู่ใกล้ๆบ้านคุณนะคะ ซึ่งวันนี้เนี่ยสถานที่ท่องเที่ยวที่แอมพาผู้ชมมาไม่ใกล้ไม่ไกลจากในตัวเมืองของกรุงเทพมหานครเท่าไหร่ค่ะ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยเรามาอยู่ในเส้นของรังสิตนะคะ แล้วก็อยู่กันที่พิพิธภัณฑ์โชคชัยค่ะ ซึ่งที่นี่เนี่ยเขาว่ากันว่ามีสิ่งที่สร้างแรงบันดาลใจนะคะ ให้กับคุณผู้ชมหลากหลายคนเลยทีเดียวเชียวนี่ถ้าหากว่าอยากจะรู้นะคะว่าสถานที่แห่งนี้น่ะมีอะไรดีมีอะไรเจ๋งอยู่ข้างในบ้าง แล้วก็มีอะไรที่น่าท่องเที่ยว และน่าชื่นชม แล้วก็เป็นแรงบันดาลใจให้กับเราบ้างนะคะ เดี๋ยววันนี้เนี่ยแอมจะพาเข้าไปเที่ยวชมในนี้กันค่ะ แต่ว่าตอนนี้ แอมเนี่ยนัดพี่เขาไว้ค่ะ ซึ่งพี่เขาเป็นวิทยากรที่จะพาเราเนี่ยเข้าไปเที่ยวชมในพิพิธภัณฑ์โชคชัยแห่งนี้นี่เองค่ะ เดี๋ยวตอนนี้เดี๋ยวเราเข้าไปหาพี่เขาก่อนเลยดีกว่าไปตามแอมเข้าไปเลยค่ะ
That tonight's gonna be a good night. That tonight's gonna be a
ตอนนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะต้องเดินไปหาพี่วิทยากรสาวสวยค่ะ ที่แอมนัดเอาไว้นั่นเองนะคะ แล้วก็เจอแล้วด้วยเจอแล้วด้วย สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
นี่สวยเปล่าอ่ะแนะนำตัวหน่อยค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ตาลนะคะ วันนี้จะรับหน้าที่นะคะ เป็นไกด์ค่ะ พาคุณแอมแล้วก็คุณผู้ชมนะคะ
ค่ะ
ชมพิพิธภัณฑ์โชคชัยรังสิตแห่งนี้ค่ะ
นี่นะคะอ่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยแต่ตอนนี้นะคะอยากจะให้พี่ตาลพาเข้าไปเยี่ยมชม ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของประวัติความเป็นมาของที่นี่นะคะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็สิ่งที่เขาว่ากันว่าเป็นสิ่งที่สร้างแรงบันดาลใจ
ค่ะ
ให้กับผู้ที่เข้าเยี่ยมชมด้วย
ค่ะแน่นอนค่ะ
นะคะ
ยินดีมากเลยค่ะ อย่างนั้นเดี๋ยวไปชมกันเลยดีกว่าไหมคะ
ได้เลย โอเคได้เลยค่ะไปชมกันเลยค่ะ
ค่ะ
Oh, let's paint the town. We'll shut it.
เอาล่ะตอนนี้นะคะเราก็พบเจอกับพี่ตาลแล้วเรียบร้อยแล้วพี่ตาลเนี่ยก็พาพวกเราขึ้นมาเพื่อจะชมประวัติแล้วในส่วนแรกที่ทุกคนจะต้องรู้จักนะคะกับพิพิธภัณฑ์โชคชัยที่รังสิตแห่งนี้
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะมารู้จักกับคุณโชคชัยบูรกุลผู้ที่ก่อตั้งพิพิธภัณฑ์โชคชัยแห่งนี้
นะคะ ค่ะ
แล้วก็ผู้ที่บุกเบิกฟาร์มโชคชัยที่ปากช่องด้วย
ค่ะ อืมนี่นะคะเอาล่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราจะมาเริ่มเดินเลยแล้วก็ที่สำคัญจุดแรกเราก็มาถึงกันแล้ว
เด่นตระหง่าค่ะ คุณแอมเดินเข้ามา
สูงมากค่ะ
<laughs> ก็จะเห็นม้าคู่ใจ
ค่ะ
ของคุณโชคชัยค่ะ ตัวนี้มีชื่อว่ากลางดงค่ะ
อ๋อ กลางดง
ใช่ กลางดงเป็นอ่าตำบลหนึ่งนะคะอำเภอหนึ่งของปากช่องนั่นเองค่ะ
อ๋อ
ที่จังหวัดนครราชสีมา
อ๋อ
แล้วเป็นม้าที่คุณโชคชัยรักมากค่ะด้วยความรักและผูกพันเมื่อกลางดงเสียชีวิตแล้ว
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
คุณโชคชัยเลยนำมาสตาร์ฟไว้นี่คือตัวจริงของกลางดงเลย
อ๋อ นี่คือตัวเป็นๆเลยนะคะ
ใช่ค่ะ
แต่เพียงแค่ว่าเขาเสียชีวิตแล้วแหละ แล้วก็มีการสตาฟเอาไว้เพื่อให้เป็นเหมือนอนุสรณ์แล้วก็เป็นการรำลึกถึง
ใช่ ใช่ค่ะ
สิ่งต่างๆที่ผ่านมากับอุปสรรคต่างๆนะคะ ที่คุณโชคชัยเคยเจอ
ค่ะ เพราะว่ากลางดงเนี่ยเขาเกิดแล้วก็เติบโตที่ฟาร์มโชคชัย
ค่ะ อ๋อ
และเสียชีวิตด้วยอายุ ยี่สิบหก ปี
โอ้อยู่นานเนาะ
ยี่สิบหก ปีนี่สำสำหรับม้าเยอะมากนะคะถ้าเท่ากับอายุคนเราเนี่ยอาจจะเท่าสามเท่าอายุคนเราเลย
ค่ะ โอ้ก็เอาสามคูณเข้าไปอ่ะคุณผู้ชมขาเยอะมากนะ
เยอะใช่ค่ะ
นะคะ ต่อไปข้างหน้าเราเลย เดี๋ยวเราเดิน
ค่ะ
move ไปเลยนะคะ
เพราะว่าหลาย ๆ ท่านนะคะ อาจจะนึกไม่ออกเหมือนคุณแอมอาจจะนึกไม่ออกว่าเอ๊ะเราบอกว่าคุณโชคชัยลำบากเนี่ยลำบากยังไง
ค่ะ อืม บางคนอาจจะไม่เชื่อไง เห็นว่าแบบโหตอนนี้เนี่ยท่านแบบว่ามีที่ดินตั้งกี่หมื่น่ไร่นู่นนี่นั่น
ใช่ ใช
การลำบากของท่านมันคืออะไรลำบากจริงหรือเปล่า
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะเราเลยมีการจำลองนะคะกระต๊อบหลังแรกที่คุณโชคชัยท่านไปบุกเบิกที่ฟาร์มนะคะ
ค่ะ อ่า ค่ะ ค่ะ
ในสมัยเมื่อ ห้าสิบหก ปีที่แล้ว ในสมัยนั้นคุณโชคชัยนะคะ
ค่ะ
อาศัยอยู่คนเดียวค่ะ
อื
แล้วคนงานเนี่ยจะมีสองคนเท่านั้นที่มาช่วยคุณโชคชัย
ม ค่ะ
ตอนกลางคืนเนี่ยอยู่คนเดียว
ค่ะ
ตอนกลางวันจะมีคนงานมาช่วย
อ๋อ
คุณโชคชัยเล่าว่าในสมัยนั้นนะคะ คือ
ค่ะ
ครอบครัวของคุณโชคชัยเนี่ยทำธุรกิจโรงสีข้าว ก่อนอื่นต้องบอกก่อนว่าทำไมคุณโชคชัยถึงมีสิ่งของไว้อย่างมากมายเหล่านี้นะคะเพราะว่าท่านเกิดในสมัยสงครามโลกครั้งที่สองในสมัยที่ท่านเกิดค่ะธุรกิจของครอบครัวประสบปัญหา
ค่ะ อ่า ค่ะ เพราะว่าเป็นในช่วงสงครามไง
ใช่แล้ว แล้วก็ไม่มีไม่เคยมีของเล่นเป็นของตัวเองแม้แต่สักชิ้นเดียว
ค่ะ อืม
ลำบากถึงเรียกได้ว่าดื่มน้ำข้าวแทนน้ำนมแต่ว่าท่านก็มีความฝันตั้งแต่เก้าขวบค่ะ
อ๋อ อืม ค่ะ
ผมฝันอยากจะเป็นคาวบอย
คือแบบว่ามันเป็นสิ่งที่คนไทยอาจจะรู้สึกว่ามันดูห่างไกลเนาะเพราะว่าความเป็นคาวบอยเนี่ยมันก็คือต้องเป็นแบบแนวอเมริกันเป็น่ชายหนุ่มที่เท่ๆ
ใช่ค่ะ ใช
ขี่ม้าควบม้า
ใช่ แต่กว่าที่จะขี่ม้าควบม้าหรือว่าเท่ๆเนี่ยต้องนี่เลยค่ะ
ค่ะ
กระต๊อบค่ะ ต้องอยู่กระต๊อบหลังนี้ใช่ค่ะ
กระต๊อบหลังนี้นะคะ ซึ่งเป็นกระต๊อบที่ก็มีเพียงแค่ตะเกียงไฟข้างหน้า แล้วก็ที่สำคัญคือข้างในก็มีแค่หมอนมุ้งนิดเดียวเท่านั้นเองไม่ได้มีเครื่องอำนวยความสะดวกอะไรเลย
ใช่ค่ะ แล้วท่านเล่าว่าในสมัยนั้นนะคะ ปลาทูเค็มหนึ่งตัวค่ะ
ค่ะ
ท่านแบ่งเป็นสามส่วนด้วยกัน
ยังไงคะ
มื้อเช้า มื้อกลางวัน แล้วก็มื้อเย็นค่ะ
คือหนึ่งตัวทานหนึ่งวัน
ใช่ค่ะเพราะว่าต้องประหยัด
อ๋อซึ่งผิดค่ะ ซึ่งผิดกับเด็กสมัยนี้เลยนะ เด็กสมัยนี้เนี่ยเรียกว่าไม่เห็นคุณค่าเลยดีกว่าปลาทูหนึ่งตัวหรือว่าปลาเค็มหนึ่งตัวเนี่ยเรียกว่ามองข้าม
ใช่แล้วค่ะเหตุนี้ค่ะ
ค่ะ
คุณโชคชัยเลยอยากเป็นวิทยาทานให้ด้วย
อ๋อให้
ว่าต้องมีความอดทน
ใช่กว่าที่เราจะมายืนอยู่จุดที่ประสบความสำเร็จที่สุดของชีวิตได้เนี่ย คนเราจะต้องฝ่าฟันอุปสรรคมาไม่ใช่ว่าโตขึ้นมาบนกองเงินกองทองของพ่อคุณแม่แล้วก็ใช้เงินสุรุ่ยสุร่ายเนาะ
ใช่ค่ะ หลังจากที่เราชมกระต๊อบหลังแรกแล้วนะคะเราไปชมคอกวัวคอกแรก
ค่ะ อืม ไปกันเลยค่ะ
ค่ะ แต่ว่าวัวคอกนี้นะคะมีที่มาด้วยจริงๆแล้วไม่ได้ไม่ได้คุณโชคชัยไม่ได้ซื้อมาก็คือว่ามีคนนะคะชาวบ้านเนี่ยแหละค่ะมายืมเงินคุณโชคชัย
ค่ะ ยังไงคะ อ่า ค่ะ ค่ะ
แล้วก็มีเงินไม่พอที่จะคืนเขาก็เลยืนำวัวจำนวนแปดตัวนี้มาแลก
อ ม มาเหมือนแบบมาไถ่
ใช่กับแทนเงินใช่ค่ะท่านก็เลยเหมือนว่าเป็นจุดนี่เป็นจุดเริ่มต้นของฟาร์มโชคชัยเลย
เอาเอาแบบว่าแทนเงินอะไรอย่างเงี้ ย ค่ะ อ๋อ
เริ่มแรกเนี่ยเริ่มจากวัวเนื้อก่อน
ค่ะ
หลังจากนั้นก็ปรับเปลี่ยนที่เราจะเห็นกันปัจจุบันนี้จะเป็นวัวนมใช่ก็คือ
ใช่ ของที่นี่
เราจะเป็นพันธุ์สายพันธุ์ที่เฉพาะพิเศษเลยคือโชคชัยฟรีเชียน
ค่ะ นี่นะคะ อันนี้ก็คือเป็นจำลองมา แล้วก็มีแบบว่าคนเหมือนคนงานอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ค่ะ อันนี้จะเป็นคุณโชคชัย
อ๋อนี่คือคุณโชคชัยเองเลย
ใช่ค่ะแล้วก็คนงานสองคนแรกที่ตันบอกว่าบุกเบิกมากับคุณโชคชัย
นี่ อ๋อ
คุณลุงบุญกับคุณลุงอ่อนนั่นเองค่ะ
ไปเดี๋ยวเราจะมูฟไปต่อไปค่ะ อันนี้เนี่ยเหมือนจะกลายเป็นบ้านแล้วหรือเปล่าคะ
ใช่ค่ะก็อันนี้จะเป็นบ้านหลังที่สองต่อจากกระต๊อบที่ฟาร์มนะคะอันนี้เราเรียกว่าบ้านไม้สไตล์
ค่ะ นะคะ
log cabin ค่ะ
นี่ Rock Cabin นะคะก็คือ
เป็น log home นั่นเอง
อ๋อ อุ๊ยข้างในบอกว่า อันนี้คือแต่งมาแบบ
ยังเป็นเป็นของเก่าของเดิมๆที่คุณโชคชัยเคยใช้ด้วยสังเกตเตาค่ะ
ของจริงเลยป่ะคะ อ๋อ อืม คือเป็นอะไรที่แบบว่าคลาสสิกมากๆ
<laughs> อยากให้ชม
แล้วคือของน้อยมากนะคะ ทุกอย่างเนี่ยถูกใช้งานจริงมาหมดแล้ว
ค่ะ
แล้วก็วางไว้ pattern เดิม
ค่ะ
ใช่ไหมคะ
คล้ายคลึงมากที่สุดค่ะแล้วก็สังเกตว่าไม่ว่าจะเป็นกระต๊อบหลังแรกหรือว่าบ้านหลังนี้หลังที่สองนะคะจะมีโต๊ะเขียนไดอารี่ด้วยคือจะมีโต๊ะกับเก้าอี้ด้วยเพราะว่า
ค่ะ อ๋อ ค่ะ
คุณโชคชัยค่ะชื่นชอบการเขียนไดอารี่มากท่านจะเขียนไดอารี่ทุกวันวันละหนึ่งหน้า
ค่ะ ค่ะ
ในหนึ่งหน้านั้นคุณโชคชัยจะบอกว่าวันนี้เนี่ยท่านอารมณ์ดีหรือวันนี้ท่านอารมณ์ไม่ดีแล้ววันไหนท่านเจอวันที่ไม่ดีท่านก็จะไปเปิดหาหน้าที่เขียนว่าวันนั้นเราอารมณ์ดีและมีความสุข
อืม ค่ะ ค่ะ เพื่อสร้างแรงบันดาลใจในวันต่อไป
ใช่ค่ะ
อ่ะ อันนี้ก็คือเป็นบ้านหลังแรกนะคะที่สร้างออกมาเป็นแนวคาวบอยนี่มีแบบว่ามีบ่วง
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
มีอานม้ามีอะไรอย่างนี้ด้วยเนาะอ่ะเดี๋ยวเราจะไปส่วนต่อไปกันดีกว่าค่ะ
<laughs> มีทุกอย่าง
อ่ะเดี๋ยวเราจะเข้าโซนของแกลเลอรี่รูปภาพกันดีกว่า
แกรี่ค่ะ
โซนนี้เนี่ยดูแล้วจะมีแบบโอ้โหเป็นรูปของทุกคนแทบจะในตระกูลทั้งหมดเลยป่ะคะ
ใช่ค่ะก็คือร้อยเรียงเรื่องราวเลยค่ะผ่านรูปถ่ายเพราะว่ารูปถ่ายเหล่านี้นะคะจะเป็นการบอกเล่าเรื่องราวชีวิตของคุณโชคชัยได้ดีที่สุดเลยค่ะ
ค่ะ อ๋ออันนี้นี่คือจะมีรูปอะไรบ้างอะคะโดยประมาณ
ก็ตั้งแต่บรรพบุรุษของคุณโชคชัยก็คือว่าคุณปู่คุณย่าฝั่งนี้นะคะซึ่งเป็นชาวจีนมณฑลกวางตุ้งหอบเพียงแค่เสื่อผืนหมอนใบมาอยู่ที่ประเทศไทย
ค่ะ อ๋อ ค่ะ ว้าว
แล้วก็เป็นภาพของคุณพ่อคุณแม่คือเจ้าสัวมาและคุณบุญครองแล้วก็พี่น้องนะคะ
ค่ะ อืม ค่ะ
ทั้งแปดของคุณโชคชัยก็ร้อยเรียงตั้งแต่วัยเด็กๆเลย
ค่ะ อืมคือจะบอกว่า
เยอะมากค่ะ
ชีวิตของท่านเนี่ยเหมือนเป็นการสู้ชีวิตมานะคะตั้งแต่ต้นตระกูลเลยเนาะแอมว่าท่านเป็นคนที่ใส่ใจรายละเอียดแล้วก็ใส่ใจในเรื่องของครอบครัวเนาะ
ค่ะ
อ่ะแต่ว่านี้เนี่ยเป็นเพียงแค่โซนแรกเท่านั้น
ค่ะ
นะคะเดี๋ยวเราจะไปโซนต่อไปด้วยแต่ว่าเดี๋ยวโซนต่อไปเนี่ยจะน่าสนใจขนาดไหนนะคะในพิพิธภัณฑ์โชคชัยที่รังสิตแห่งนี้เดี๋ยวเราติดตามได้ช่วงหน้าอย่าเปลี่ยนช่องไปไหนนะคะกับรายการ Happy Home พาไปค่ะ